เอาเลยครับ สวัสดีครับพวกผมทัศศักดิ์นี่กับเกม Nova Land Emilia's Mission นะ ก็เลยแอบเล่นมานานแล้ว แล้วมันเป็นเกมฟรีด้วยใน Steam ลองดู Option นี่ Option Video Full HD Limit Frame Rate 240 ก็แสดงผลมาก็ 60 เหมือนเดิม <laughs> เรื่องเหนือทำไมวะ โอเค ก็เสร็จแล้ว ไป ขอเล่น save เดิมได้ไหมอ่ะ นี่ก็เล่นมานานแล้ว อันนี้ขอเล่น save นี้นะ เพราะว่ามันเล่นมานานแล้ว โหลด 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 กด A มันเป็นเกมแนวแบบไม่รู้อะก็กดกดไปเลยมีอะไรกดก็กดไป นี่เห็นไหม ตอนนี้ผมก็สร้างอาณาจักรได้เยอะแล้ว นี่ อันนี้ก็ใช้จอยเล่น ดูก่อนว่าไหนขาด แร่แดง แร่แดง เอาแร่แดงไว้นี่ เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลย เอาไปส่งไปให้หมด อันนี้คืออะไร ขาดแร่แดง ขาดเยอะฮะ เดี๋ยว รู้สึกว่าเสียงในเกมมันจะเบาไหม เบาๆเนาะ Audio โอเค เอาเพลงกลางๆก็แหละ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเค เดี๋ยวมาพาทัวร์ ตอนนี้ก็เรามี เดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ย มีแค่นี้ เพราะว่ามันก็ยังมีที่เรายังไม่ได้วิจัยอีกก็คือไอ้ตัวนี้ นี่มันขาด <laughs> แร่เหล็ก ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงนี่แล้ว ทำไมไม่ได้วะ เห็นไหม นี่ถ้าจะนี่พัฒนาการนี้ก็ต้องเป็นแร่เหล็ก ปืนมีแล้ว กระเป๋ามีแล้ว เจ็ตแพ็กมีแล้ว นี่เหลือแค่แร่เหล็ก แร่เหล็กอีก2อัน เต็มเต็มได้แล้ววะ ได้แล้วนี่ว่า โอเค เดี๋ยวไปอันนี้เลย อันนี้ไม่ได้ มีไหม เฮ้ย มีอยู่ เก็บมาแล้วอันนี้ไม่ได้ใช้ละ ทิ้งไปเลย ก้อนหินฟรี กด Y มา กด Y Desert อ้าว ทำไมวะ อ๋อ กด X ลืม <laughs> ไปกด A นี่ไง ได้ใหม่ละ โอเค แสดงว่า อันใหม่ นี่ต้องการหนึ่งอัน เตาใหม่ ลองเลย ไม่ได้ปักหมุดครับ ไม่ได้ปักหมุด โอเค วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย วางตรงน้ำเหรอ ไม่ใช่ วางตรงไหนวะ เดี๋ยวมาเก็บอันนี้ก่อน เก็บมาแล้ว ชึบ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 โอเควางตรงไหนได้ โอ้ออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน โอ้ยเกือบลืมเอาแล้วเกมนี้ก็อย่าลืม เก็บออกซิเจนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมขวางไอ้ตัวผึ้งด้วยเพราะว่ามันจะมี มาดีมาดีมาดี reloading โอเค มาดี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 ถูก มา อันนี้ไม่ทำอะไรวะเดี๋ยว เอาตัว research ก่อน เดี๋ยวลืม เติมออกซิเจนให้มันครบก่อน กินไป เดี๋ยวจะเติมออกซิเจนก่อน โอเค เฮ้ยมีซากสัตว์ด้วยเหรอเป็นปุ๋ยป่ะถ้าจำไม่ผิด กระดูกอ๋อจะไปก่อน เพิ่งรู้ว่าเป็นกระดูก ตรงไหนวะออกซิเจนฝั่งนี้ใช่ปะที่ว่าสั่งให้เก็บ ออกซิเจนออกซิเจนนิทาน เดี๋ยวเก็บก่อน โหปุ๋ย ทิ้งไปเยอะ มันเยอะเกิน ทำไมมันตั้งไม่ได้วะ ให้ตั้งครอบอะไรหรอ ทำไมไม่ได้วะ ตึงตึงโอเคเพิ่มนี้ก่อน ทำไมถึงตั้งไม่ได้ เดี๋ยวขออ่านก่อน ไม่ใช่ Research Use Extract to Tower to Tower Tower ไหนล่ะ ให้กูตั้งทางไหน อันนี้โต๊ะครับ อันนี้ อันไหนวะ กูทำอะไรวะ เดี๋ยว ลืมเลย Can only build never data ไปต่อไม่ได้ด้วยอะประเด็น ต้องซื้อเหรอโธ่อุตส่าห์เล่นฟรีมาตั้งหลายชั่วโมง ขอคิดก่อนนะ นี่คือ หรือว่ามาตั้ง เหนือตัวนี้ Energy Energy มันบอกว่า Energy มันบอกว่า Energy เดี๋ยวหาก่อน หาแนวตั้ง เดี๋ยว อันนี้ก็ถามว่า Research หมดไหมมัน Research เสร็จแล้วอ่ะ Can only build อ๋อ โอเค ลองดูก่อน หาตำแหน่งอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ เดี๋ยวขอหาก่อน ไม่แน่จะได้ตันตรงนี้เลยนะ อ๋อรีบิวไม่ได้ พลังงาน ต้องเอาพลังงานจากไหนว่า สร้างอีกไม่ได้ Research โอเค research 2อัน ช่วยไหม ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ อันนี้สร้างแล้ว เนี่ย เหลือแค่อันเนี้ย due to extract stamp extract stamp โอ้กดผิด extract stamp data อันนี้ extractor town ข้างตัวนี้ปะวะ เดี๋ยวลองดูก่อน นี่พยายามกดแล้วเนี่ย มันหาไม่เห็นเลยเนี่ย ตรงไหนว่า ตันแล้วใช่ไหมนี่อ่ะ สร้างไม่ได้ มันบอกว่า cannot build is near เราตั้งตรงนี้ปะ ไม่ได้ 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 เดี๋ยวต้องหาให้ได้ ใจกลางมาถึงใจกลางแล้วยังไม่ได้ หาทำเลที่ตั้งยังไม่ได้เลยเนี่ย โอเค เอ้าไอ้รูปหัวมา อ้าวได้วะ ได้แล้ว Extraction ชาว Extraction ชาวโอเค โอเค แล้วก็ ไปให้สุด เก็บมาอันไหนขาด อันนี้ โอเคเต็มพอดี ไป โอเคเจาะอ๋อ เหมือนกันครับเหลืออีก 2 3โอเครีบไป โอเค อันนี้คืออะไร โอเค เฮ้ยถือว่าโจทย์ยากพอสมควรนะก็ว่าอยู่ทำไมมันหา ยาก โอเครอ เก็บแร่มา ติดตรงที่ขายไม่ได้ พังสักอันหนึ่ง เสียฟรีไหม โอเครอ ขอรอบนี้ขอฟาร์มรัวๆก่อน ดีโพส ลองดู อ๋อ เข้าใจ เฮ้ย ดีว่ะ ช่วยเติมของ อันนี้ต้องเน้นไปทางไม้ ไม้เหมือนเดิม เล่ดี เฮ้ย เดี๋ยว ตัวนี้ออกซิเจนดีกว่า โอเค เดี๋ยวละหินอะทิ้ง ทิ้ง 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 ทรัพยากรสิ้นเปลือง โอเค ต่อมาไม้ตรงไหน เออเว้ย อุ้ย กดผิด กดผิด แล้วก็ตัวนี้เราต้องเอาไม้ไปใส่ โอเค มา รู้สึกว่าต้องสร้างอันนี้สัก3อัน แต่มันต้องใช้แร่ตัวนี้มา โอเค เดี๋ยวขอคิดก่อน ต้องการแค่อีก2อัน เราใช้ได้ น่าจะพอดีนะ โอเค เดี๋ยว แล้วก็ อีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เราจะเอา ไม้พอแล้ว stop โอเค ใช้ตัวนี้แทนเอาทำทุกอย่าง โอเคทำทุกอย่าง แล้วก็เราจะให้ ตรงนี้เราสร้างไอ้เครื่องนี้แหละ ตัวนี้ส่งแต่ไม้เนาะ โอเค ตอนนี้เราจะยกเลิก ให้มัน ขุดแต่ไม้ ไปต้นใหญ่เลยนี่เป็นต้นใหญ่ ถามว่าส่งไหนส่งนี้ นี้เหมือนเดิมส่งริม แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่ง อันนี้โอเคส่งริมอยู่แล้ว ลืมเลย เก็บไป แล้วก็ตอนนี้เรามีเหล็กหนาแน่น เหล็กหนาแน่นส่งมานี่ โอเค เก็บมา ชึบ โอเคอันนี้เก็บไว้เพราะเรายังไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็น2อัน ขนส่งขนส่ง ทางวะ การเดินทาง ลบออก อยากเดี๋ยว อือฮึ โอเคลองดูได้ไหม ไม่ได้ เนี่ยตรงนี้มันโจทย์หนัก โจทย์หนักสัสๆ โอเค ถ้าไม่ได้เดี๋ยวสร้างตรงนี้แหละ โอเค บิวเรียบร้อย ตัวนี้บอกให้ส่งแต่แร่ฟ้า โอ้ยมันมีแต่แร่อะไรนะ แร่แดง โอเค แร่แดง แต่ก็มาส่งตรงไหน โอเค ส่งตรงนี้ เพราะว่าเราจะเน้นไปทางแร่แดง โอเค แล้วก็ตรงนี้เราสึกว่าเราต้องสร้างอีกเครื่องหนึ่ง มันเครื่องนี้ อันนี้มันคือเครื่องนี้ ทำไมสร้างไม่ได้อีกวะ เดี๋ยวเกตให้ดีทั่วก่อน กดผิดกดผิด ตรงนี้ก็เราจะเน้นแต่แร่ฟ้า อะไรที่ว่าไม่จำเป็น โละโละโละก่อน โละออกไป เพราะว่า เปลือง เอา โอเค <laughs> รู้สึกอาการบั๊ก ไปให้หมด เมื่อไหร่จะหมดวะ แล้วก็สร้างอะไรไหมแถวนี้ สร้างเพิ่มได้ไหมรู้สึกว่าจะสร้างได้แค่อันเดียวนะ โอเค ตัวนี้พอละ เน้นแร่ฟ้า แล้วก็หิน ทิ้งไป เก็บมา แล้วก็หินเป็นวัตถุสิ้นเปลือง ทิ้งไม่ใช้ แล้วก็ เอ้า คือได้แต่ติดมาอีกวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์แรกกู มันเอาแรกกูไปใส่หมดเลย โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้ มา ต่อไปเราจะทำอะไรต่อ โอเค ไปใส่มานะ โอเค ต่อไป อีก6อัน โอเค พอยังเรียบร้อย มาว่ะ อุ้ยสั่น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  โอเค ได้อะไร ก็คือมันก็เล่นไปเรื่อยๆอะ รีเสิร์ชไปเรื่อยๆ แม่งนั่งปวดหัวนะเป็นชั่วโมง อ่าฮะ เฮ้ย เป็นถ้ำเหรอ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าว แล้วเอข้างบนกว่า คัดซีนวะ ไม่นะ โอเค Open that gate Thank you for exploring เอ้า หนูว่า แสดงว่าก็ต้องรอขายวะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนฮะ นี่ไปดูกันได้ มันขายวันที่ 23 14ถึง23ปี22นี่จัดอีเวนต์ โอเคเข้าใจเข้าใจ จะออกนะครับ มา เฮ้ย ยิงดิ ดับไปเลยเหรอ ออกแล้วนะ เฮ้ย ออกแล้วนะ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคน่าจะตัดจบแล้วแหละ นิ่มๆเลยสัตว์